ไปครับ ได้ลูกต่อมาครับ ตัวนี้สิเป็นต่อนอนเว็นครับ ลูกบ่ใหญ่ปานใดครับ ต่อนอนเว็น ห้าด่างครับ
พุ้น
แกะแล้วก็เคาะลงทีละ ขั่วต่อเลยครับ มื้อแลงนี่ครับ
ออกยาก
อย่าแกะยากเลยครับ ต่อนอนเว็น ด่างมันแข็ง
เหนียว
ด่างมันแข็ง
ด่างมันเหนียว
เอาไปนึ่งซะก่อนแล้วก็มาแกะครับ ด่างเดียวก็ยังแกะบ่ทันแล้วอยู่
<laughs> บ่แล้วติ เบิ่งแน่แกะยากเลยนะ
เอามาเคาะลงเบิ่ง
ก่อน มันคือต่ออันแม่ใหญ่ๆ น่ะ ต่อคุ้มน่ะ เคาะง่าย มันบ่อยากออกเลย ดีบ่
เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูขั่วลูกต่อให้เบิ่งนะครับ ขั่วแบบบ้านๆ นี่แหละครับ
มันติดไปเลยดิ
แกะยากเนาะ
มันติด อ่ะ เปิดออกได้ แต่มันบ่ออก
โอ้ย กว่าสิแล้วครับ แกะยากแฮง สมมุติว่าเขาขายแพงดอก หาก็ว่ายาก มันยังมาแกะยากอีกครับ เป็นต่อนอนเว็น มันได้แกะยาก กว่าสิแล้วจนว่าครับ